สวัสดีครับท่านผู้ชม YouTube ของ ช่องนายวรพลแกมขุนทด ในขณะนี้ท่านกำลังรับชมภาพบรรยากาศเกี่ยวกับ กิจกรรม ที่สำคัญสำคัญที่ผ่านมาในช่วง ของการทำหน้าที่และปฏิบัติหน้าที่ของ กลุ่ม สมาคมวิชาชีพผู้ขับขี่รถยนต์สาธารณะแท็กซี่ ที่เรียกร้องเรื่อง ต่างๆให้เกิดความเป็นธรรม กับ ผู้ประกอบการ แท็กซี่และพี่น้องชาวผู้ขับขี่แท็กซี่ ทุกท่านทั่วประเทศไทย ทุกครอบครัวที่ อยู่ในสายอาชีพของรถ รับจ้างสาธารณะแท็กซี่ ทางสมาคมวิชาชีพผู้ขับขี่รถยนต์สาธารณะแท็กซี่ มีความ ยินดีที่จะ ให้ความช่วยเหลือ พี่น้องชาวผู้ประกอบการรับจ้างสาธารณะ แท็กซี่ในประเทศไทย สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เราได้ ทำไปนี้ก็เพราะว่า เราได้รับผลกระทบ เราได้รับ การถูก เอาเปรียบ ซึ่งไม่ได้ ให้ความเป็นธรรมกับพวกเราเลย สำหรับ การไป ทำกิจกรรมยื่นหนังสือในสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานนายกรัฐมนตรี ไม่ว่าจะเป็น กระทรวงคมนาคมหรือจะเป็นกรมการขนส่งทางบกที่เกี่ยวข้องกับรถรับจ้างสาธารณะ เกี่ยวกับรถรับจ้างแท็กซี่นะครับ <coughs> ที่เราได้ไป ก็เพราะว่า เราถูกกระทำ ในเรื่องต่างๆที่กฎกระทรวงออกมา เอื้อผลประโยชน์ให้กลุ่มทุนที่คอยเอารัดเอาเปรียบพี่น้องผู้ขับขี่แท็กซี่ นี่คือทีมงานที่เรา ได้ ร่วม กันก่อตั้งขึ้นมา และ เราทุกคนก็มีความพร้อม ยินดีที่จะ ช่วยเหลือพี่น้องผู้ประกอบการแท็กซี่ทุกท่าน ดังนั้น สิ่งต่างๆก็ได้เห็นชัดขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็น กฎกระทรวง คมนาคมที่เขียนออกมาแล้วไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนของพี่น้องผู้ขับขี่รถรับจ้างสาธารณะแท็กซี่เลย และไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประกาศกรมการขนส่งทางบก ที่ เราได้ อ่าเอาถูกเอาเปรียบจากกลุ่มทุนที่คอย ยัดเยียดนะครับให้กับ กลุ่มนายทุนเนี่ยได้รับผลประโยชน์แต่กลุ่มผู้ที่เสียผลประโยชน์ก็คือกลุ่มผู้ขับขี่รถรับจ้างสาธารณะแท็กซี่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขอขยายอายุรถรับจ้างสาธารณะแท็กซี่ สิบสอง ปี จาก เก้า ปีเป็น สิบสอง ปี เรายังได้เป็นแค่ ขั้นบันไดนะครับทีละปี ต่อครั้งละปีไม่ได้รวด ไม่ได้หมายความว่าจะได้ทีเดียว นะครับเป็น สิบสอง ปี นี่คือสิ่งที่เราได้มาแต่เราก็ต้องยอมเนื่องจากเราไม่มี เครื่องมือเครื่องไม้ไม่มีอำนาจพอที่จะต่อรองกับหน่วยงานรัฐ และเราเองก็ไม่มีตัวแทนที่เข้าไปอยู่ในสภา ผู้แทนราษฎรคอยเป็นปากเสียงให้กับพวกเราชาวพี่น้องผู้ขับขี่รถรับจ้างสาธารณะแท็กซี่ สำหรับวันนี้เราทำได้ระดับนี้ทำได้แค่นี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิด รอบหนึ่งรอบสองที่ผ่านมาเราก็ทำได้เต็มที่สำหรับครั้งนี้ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่รับชมสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับผม